ชั่วโมงนี้ทักทายกันเร็วเพราะว่าเรามีศิลปินที่อยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือถังเบียร์นั่นเองถังเบียร์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับดีเจเบิร์ดครับ
ครับดีเจแบงค์นะ
ดีเจแบงค์ครับขอโทษทีครับดีเจ
<laughs> โอเคถังเบียร์สบายดีนะ
สบายดีครับผม
โอ้นี่ปล่อยมากี่เพลงกันนะทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ย
ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
ทั้งหมดที่ปล่อยมากี่เพลงกันนะถังเบียร์ครับ
อ๋อของถังเบียร์ตอนนี้เป็นสามเพลงแล้วครับ
สามเพลงเนาะตั้งแต่เพลงเร็วมาเพลงช้าๆก็มีให้ฟังแบบซึ้งๆจนล่าสุดก็มาแบบเศร้าๆอีกแล้วเพลงนี้นะครับ
ใช่แล้วครับ ใช่ครับเป็นเพลงดราม่าเลยครับผมดราม่าความรักเศร้าๆครับ
ชื่อเพลงว่าผิดแค่ไหน เออทีนี้เพลงนี้เนี่ยต้องถามนิดนึงว่าหลังจากที่มันปล่อยมาแต่ละเพลงเนี่ยพอมาถึงเพลงนี้นะโจทย์มันยากขึ้นไหมในการทำงานของเราอะครับ
ครับ ถามว่ายากไหมเพราะว่าต้องบอกเลยว่าซิงเกิลเนี่ยถึงเป็นคนลงมือเขียนเนื้อเพลงเอง
อืม อ่าฮะ
ที่สำคัญคือครั้งแรกในชีวิตที่เขียนเนื้อเพลงเพราะฉะนั้นก็เลยจะเป็น แปลกๆหน่อยก็เลยทางส่งให้ทางทีมโปรดิวเซอร์เนี่ยเป็นคนเกลาเนื้อเพลงรวมถึง reference ดนตรีให้ครับ
อ๋อนะครับโดยเรื่องราวที่ถังเบียร์เขียนตอนนั้นน่ะนึกถึงอะไรอยู่สำหรับเพลงผิดแค่ไหนเพลงนี้ครับ
คือเราเหมือนเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนคอยให้คำปรึกษาของเพื่อนๆในกลุ่มนะครับเราก็เลย
อ่า
ได้รับคำปรึกษาเกี่ยวกับความรักแล้วก็จะมีเหตุการณ์แบบนี้ค่อนข้างเยอะเยอะมากๆจริงๆทำให้เรารู้สึกว่าเออว่ะเรื่องราวแบบนี้มันไม่ได้มีแค่ในละครต่างๆละครน้ำเน่ามันก็ไม่ใช่ในชีวิตจริงมันยิ่งกว่านิยายแล้วก็น้ำเน่ายิ่งกว่าในละครอีกด้วยซ้ำครับ
อ๋อ อืมอืมอืม เออ เออเนาะมันเกิดขึ้นจริงแล้วแล้วเพื่อนเราเจอมาแล้วแล้วเราก็เจอเจอคนปรึกษาเราเยอะเหมือนกันอย่างเงี้ย
เราก็ เจอมาบ้างครับเป็นประสบการณ์บ้างมีบ้างเหมือนกัน
เออเอาถังเบียร์เคยเจอเหรออย่างอย่างเหตุการณ์แบบเพลง
ใช่เคยเจอเคยเจอครับ
อ๋อก็เลยแบบว่าถ่ายทอดออกมาตามเรื่องราวที่แบบเกิดขึ้นเลยว่างั้นเถอะนะครับ
ใช่ก็เอาเอาของคนโน้นของคนนี้มาแล้วก็มารวมให้เป็นเรื่องราวนี้ครับ
มาผสมกัน อย่างเพลงนี้ใช้เวลาในการเขียนอยู่นานไหมครับถังเบียร์
หนึ่งอาทิตย์ครับหนึ่งอาทิตย์เต็ม
โอ้ยก็ใช้เวลานะถูกว่ามันก็ต้องเรียบเรียงคำให้มันสวยงามแล้วก็เป็นเพลงที่แบบว่าอยากให้ถูกใจคนฟังและแฟนคลับไปด้วยอะเนาะนะครับ
ใช่ครับผม
สำหรับเพลงนี้เองพอเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วมาถึงขั้นตอนการใส่ดนตรีเข้าไปนี่เรามีส่วนร่วมยังไงบ้างอะครับถังเบียร์
เราก็บอกทางโปรดิวเซอร์คือพี่ก๊อกหม่อมหลวงบวรชัยสุขสวัสดิ์นะครับว่าเราอยากให้มัน
ครับ
คือคือเป็นอิเล็กทรอนิกส์ดนตรีไม่ใช่เป็นดนตรีสดได้ไหมเพราะเราไม่อยากให้ sound มันเป็น sound แบบว่าสดเกินอยากให้มันเป็นดูเป็นคอมพิวเตอร์หน่อย
อืมอืม
เขาก็เลย ใช้เสียงกลองเสียงเปียโนเสียงไวโอลินเป็นคอมพิวเตอร์หมดเลยครับก็จะได้ sound ที่แปลกออกไปครับ
เออแต่เราฟังไม่ออกนะเราฟังเหมือนมันทุกอย่างมันสดเหมือนกันเนาะ
ครับ
ด้วยความเทคโนโลยีแบบนี้มันไปไกลด้วยมั้งเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำให้ทุกอย่างมันชัดเหมือนกันนะครับอย่างเพลงนี้เรื่องราวที่ต้องการจะบอกเล่าเดี๋ยวให้พูดถึงถึงคนที่แบบอาจจะแบบไม่ได้อยู่ใน feel เนี้ยแล้วก็ไม่อินเงี้ยให้เขาได้เข้าใจหน่อยว่าจริงๆเราต้องการที่จะเล่าเรื่องราวถึงอะไรอะครับสำหรับผิดแค่ไหน
ครับ เราต้องการจะให้ทุกคนได้ลองตั้งคำถามกับตัวเองและที่สำคัญคืออยากให้ทุกคนได้
ครับ ครับ
keyword keyword หนึ่งที่มันอยู่ในเพลงนี้ครับคือความรักไม่ผิดไม่ว่าจะรักแบบไหนรักรูปแบบอะไรรักยังไงไม่ผิดครับสิ่งที่ผิดบางครั้งมันแค่ผิดที่แล้วก็ผิดเวลาเท่านั้นเอง
อ่า อ่าฮะ
แล้ว การแบบนี้มันเกิดขึ้นกับคุณคุณจะเลือกทางไหนระหว่างหนึ่ง ทางของหัวใจสองทางที่ถูกต้อง
เออเออน่าคิดเนาะน่าคิดเนาะ
อ่าเราอยากอยากให้ลองคิด
เออแต่คุณผู้ฟังเอางี้ถ้าได้ความอยากจะเห็นแบบตัวอย่างให้มันชัดเจนสู่ของการเล่าเรื่องของเพลงนี้นะไปดูใน เอ็ม วี ชัดมากเออ เอ็ม วีเพลงนี้
ใช่ใช่ต้องต้องไปดูใน เอ็ม วี ครับเพราะเป็น เอ็ม
จริง
วี ที่ต้องบอกว่าเป็นหนังสั้นเลยก็ได้ว่าได้เพราะว่ามันคือแปดนาทีเลย
ๆใช่ แปดนาทีอืม
การที่คือถ้าทุกคนได้ดู เอ็ม วี ทุกคนจะ get ว่าเราต้องการจะบอกอะไร
ครับผม
และที่สำคัญคือ เอ็ม วี นี้เราได้พี่เป๊กเปรมณัชครับมาเป็นพระเอก เอ็ม วี แล้วก็นางเอกเอ็ม
อ่า
วี เนี่ยต้องบอกว่าน่ารักมากๆเลยคือพี่เมย์เป็นนางเอกจากภาพยนตร์เรื่องหงโปรงครับ
ครับ อ๋อนางเอกจากโหมโรงมาเล่นคู่กับพี่เป๊กนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มองอยู่เอ๊ะผู้หญิงคือใครนะนะครับนึกไม่ออก <laughs> เออสุดท้ายแล้วก็ได้พระเอกนางเอกคู่นี้มาเล่นแล้วก็มีมีพระรองหรือว่าเป็นเป็นแฟนของนางเอกอยู่แล้วก็คือใครอ่ะคนนั้น
อ่าผมอันนี้อันนี้ไม่ทราบไม่
ไม่แน่ใจใช่ไหมอืมแต่เอาง่ายคุณผู้ฟังถ้าอยากจะรู้เรื่องราวจริงๆเนี่ยนะเพลงนี้ดู เอ็ม วี เถอะ เอ็ม วี ทำดีมากเลยอ่ะแปดนาทีที่คุณดูแล้วคุณจะรู้สึกเออคุณดูแล้วคุณจะรู้สึกไปตามเนื้อเพลงจริงๆว่าต้องการจะเล่าถึงเรื่องอะไรนะครับเออถ้าคนเจออย่างเหตุการณ์ใน
ภาพสวยมากครับ
เอ็ม วี เนาะเขาคงจะยิ่งอินยิ่งแบบ <laughs> คิดคิดหนักเลยนะ
ใช่ใช่คงคงจะ
เออแต่มันเกิดมันมีเกิดขึ้นเนาะเรื่องอย่างเงี้ยเราเราก็เคยได้ยินนะ
ใช่ครับ มีครับแล้วก็มีเยอะมากๆด้วยเท่าที่ฟังมา
อืมนะครับแล้วเรื่องราวที่เอามาใส่ใน เอ็ม วี นี่เราได้ไป brainstorm ไปคุยอะไรอย่างเงี้ยพุ่มกับบ้างครับ
เราก็ได้ input เข้าไปครับว่าเราอยากให้มันออกมาเป็นลักษณะ
ฮะ
คืออยากให้มันชัดเจนที่สุดเท่าที่เรื่องราวมันจะชัดเจนและก็น่าสนใจได้เพราะบางครั้งเนี่ยถ้าเราเฉลยทุกๆอย่างเลยมันก็จะทำให้ไม่น่าสนใจครับก็เลยรู้สึกว่าเราอยากให้มันดูมี
อือหือ เออ
อ่ามี keyword มันหน่อยอยากให้มันดูมีอะไร ให้มันสงสัยก่อนในเริ่มต้นแล้วค่อยไปสรุปตอนหลังครับ
จริงๆอืม เออซึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริง
หนังผีอะไรอย่างเงี้ย
เออเออมันเป็นอย่างนั้นจริงอย่างตอนเริ่มมาเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันคืออะไรอ่ะต้องการจะเล่าอะไรกันแน่นะอะไรเงี้ย
อ่า มันคืออะไรทำไมฝนมันตกตั้งหนึ่งนาทีใช่ไหมฮะ
แล้ว เออเออ <laughs> ไม่ไม่สิมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมันมันดูเหมือนมีอะไรแต่มันยังไม่มีอะไรให้มาเห็นชัดเจนเลยอย่างเงี้ยแล้วมันก็ค่อยๆเล่าไปเรื่อยๆจนทุกอย่างมันชัดขึ้นมาโพล่งขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยเนาะเออนะครับคุณฟังลอง
ใช่ใช่ ครับผม
search ดูตอนนี้มีใน YouTube แล้วก็ search ง่ายๆเลยผิดแค่ไหนถังเบียร์แค่นี้ก็เจอแล้วนะครับ
ใช่แล้ว
สำหรับเพลงนี้เองเราก่อนที่จะปล่อยออกมานี่ใช้เวลาทั้งหมดทั้งมวลทิ้งระยะจากเพลงที่แล้วมันเยอะไหมครับถังเบียร์
ประมาณ สี่ถึงห้าเดือนได้ครับ
โอ้ยเยอะเหมือนกันเนาะ
ครับ
ช่วงเวลานั้นมันมันเกิดอะไรขึ้นทำไมแบบทิ้งระยะครึ่งปีเลยอะ
เราอยากจะเปลี่ยนแนวไปเลยครับแล้วก็
อือหือ
คือช่วงนั้นก็เป็นช่วงโปรโมทรวมถึงเป็นช่วงอ่าลานเบียร์อ่าของบริษัท
อ๋อไปเล่นด้วยใช่ไหม
เล่นออกงานออกคอนเสิร์ตออกอีเวนต์ครับก็เลยไม่ได้ไม่ได้ทำอีกซิงเกิลออกมาแล้วก็ตอนนี้
อ๋อครับ
เวลาดีที่กำลังจะออกซิงเกิลจริงๆคือซิงเกิลเนี้ยจะออกตั้งแต่เอ่อเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วแต่ว่าด้วยความที่ติดภารกิจไปต่างประเทศครับก็เลย
อ๋อ
ต้องเว้นไว้ก่อนเพราะว่าจะไม่มีเวลามาโปรโมท
นี่ไงพอกลับมาปุ๊บก็ทำให้แฟนคลับหายคิดถึงกันเลยทีเดียวนะครับอย่างเพลงที่พอปล่อยไปปุ๊บเนี่ยแฟนคลับเขาไปตามดู
ใช่
เอ็ม วี ไปตามดูเอ่อเพลงของเราแล้วเขาว่าไงบ้างอะถังเบียร์
ทุกคน happy นะครับผมกับการอ่ากับซิงเกิลซิงเกิลนี้เพราะว่าทุกคนบอกว่าคือไปตามอ่านคอมเมนต์จากเอ่อ
อืม ครับ
YouTube Channel เนี่ยครับทุกคนก็บอกโอ้ยนี่แหละที่รอคอยนี่คือเพลงนู่นนี่นั่นคือแบบเอ้ยเราเรา
เออฮะ
happy กับการที่คือตอนแรกเรากะว่าจะโดนด่าแน่นอนเพราะว่ามันเป็นเพลงที่ผิดศีลธรรม
เออเออจริงเนาะมัน
แต่ว่าพอเออกลายเป็นอ๋อเราไป touch เขาเยอะเลยเนาะหลายๆคนก็เจอเหตุ แต่อะไรอย่างนี้
เออเออเออมันไปกระมันไปกระแทกกระทันบางทีก็ไปโดนความรู้สึกเขาเต็มๆอะไรอย่างงี้มันเลยทำให้รู้สึกตามไงเออนะครับก็คุณผู้ฟังเองอยากให้ลองเปิดใจดูอีกมุมหนึ่งของความรักจริงๆมันเกิดขึ้นแล้วแต่แค่คุณรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยมีใครเล่าให้คุณได้ฟังเท่านั้นเองนะครับกับเพลงนี้สำหรับเพลงต่อไปได้วางแผนหรือยังครับถังเบียร์ว่าจะเป็นแบบแนวไหนยังไงต่อ
ใช่ ครับผม ก็ตอนนี้กำลังเริ่มแต่งเนื้อเพลงขึ้นมาบ้างแล้วครับท่อนฮุกก็ได้แล้วแหละ
ครับ อืมถังเบียร์แต่งแต่ละเพลงนี่ใช้ inspiration จากไหนนะครับมันต้อง ใช้สมองเยอะเหมือนกันนะ
คือเป็นคนชอบดราม่าชอบเรื่องดราม่าทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่
เออ
ก็เลยชอบไปตามอ่าน status ชอบฟังเรื่องราวชอบฟังอะไรที่เป็นเรื่องของความรักและก็เป็นเรื่องดราม่าอกหักช้ำรักก็เลยเราบางครั้งเราก็พอเราได้ฟังเรื่องพวกนี้บ่อยๆเราก็เริ่มปลงกับความรักของเราเองรวมถึงเราก็ได้เรียนรู้ความรักว่าจริงๆแล้วรักมันไม่ใช่
เออ อ๋อ
มันไม่ใช่แค่มีความสุขบางครั้งรักมันก็ให้ความทุกข์
เออ เออมันมีหลายมุม
หรือบางครั้งรักมันก็ไม่ให้อะไรกับเราเลย
อืมเราเจอหลายๆมุมของมันก็เลยมาเขียนได้จากหลายๆเพลงเนาะเออดีจังเลย
ใช่ใช่ใช่หลายๆหลายๆอย่างเลยหลายเรื่องราวแล้วก็เลยมี inspiration เยอะมากๆในการที่เราจะเขียนเพลงอกหักขึ้นมาครับ
อืมนะครับอ่ะถังเบียร์อย่างตอนนี้เนี่ยล่าสุดนะครับก็ จะมี เอ เอฟ รุ่นใหม่แล้วใช่ไหม
ใช่เอฟรุ่นสิบสองครับยังไงก็ฝากน้องๆด้วยครับ
เออ ก็ติดตามได้มีทางช่องทางไหนบ้างอ่ะพอจะบอกเล่าได้ให้เราได้ฟังไหมอัปเดตหน่อยสิ
เอฟอัปเดตเลยครับผมก็น่าจะมีแน่นอนแล้วก็เป็น
อ๋อ
เอ เอฟ สิบสองก็น่าจะมีแน่นอนครับ
เอออย่างล่าสุดนี่ถังเบียร์ก็ไปขึ้นคอนเสิร์ต Reunion มาด้วยถูกป่ะ
ครับผมเอเอฟ Reunion ครับ
นะครับ เราจะได้เห็นแบบเป็น ดี วี ดี ของงานนี้ไหมครับเพราะว่ามีแฟนๆหลายคนที่พลาดโอกาสในการไปดูสดมากเลยนะ
อันนี้น่าจะน่าจะต้องรอรอรอถามไปทางผู้ใหญ่
ติดตามเนาะทาง True ใช่ไหมฮะได้ได้ได้ตอนนี้ก็ติดตามผลงานของถังเบียร์ต่อไปแล้วกันเดี๋ยวให้ถังเบียร์ฝากรหัสดาวน์โหลดเพลงนี้สิครับผิดแค่ไหน
ได้ ได้ครับยังไงขอฝากรหัสดาวน์โหลดพร้อม Instagram ในการติดตามทางเบียร์ด้วยนะครับสำหรับรหัสดาวน์โหลดก่อนเลยก็สามารถติดตามสามารถติดตามดาวน์โหลดได้นะครับผมที่แอปพลิเคชันสี่ตัวหลักๆเลยคือ
ครับ
iTunes deezer kkbox และ qikplay ครับ
ครับ
รวมไปถึงระบบโทรศัพท์ก็สามารถโทรไปดาวน์โหลดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงรอสายหรือว่าเป็นเสียงเรียกเข้านะครับที่ดอกจันสี่เก้าสอง สองสองสองโทรออกสามเจ็ดครับผม
อืม
อ่า Instagram แล้วก็ Twitter ที่ถังเบียร์เป็นคนเล่นเองนะครับก็สามารถติดตามกันได้ที่ ที บี underscore T U N G B E E R ครับ
เออก็เอาง่ายๆ ที บี underscore ถังเบียร์เนาะ
ใช่
ท่องท่องชื่อถังเบียร์ให้ชื่นใจก็ search เจอแล้วนะครับ
ใช่แล้วครับ
อ่ะติดตามผลงานของถังเบียร์กันต่อไปคุณผู้ฟังครับแล้วก็ถังเบียร์ถ้ามีเพลงใหม่ๆออกมาหรือว่ากิจกรรมอะไรพิเศษพิเศษแวะมาคุยอีกเนาะ
ได้เลยครับยินดีมากครับพี่เจ
วันนี้ขอบคุณมากเลยถังเบียร์ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ครับและสวัสดีครับผม